สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่อุ้ยก็จะมาตอบคำถามของคุณอรวรรณนะคะ คุณอรวรรณสอบถามเข้ามาว่าพี่คะมีเพจให้ติดตามไหม อยากติดตามไว้ค่ะ จะได้รู้เวลาเปิดรับสมัครเมื่อไหร่นะคะ จริงๆมีน้องๆหลายๆคนเนาะก็คืออยากจะสอบทหาร แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดรับสมัครช่วงไหน เราจะต้องไปสมัครเมื่อไหร่ไปสอบตอนไหนนะคะ วันนี้พี่อุ้ยก็จะรวบรวมเป็นเพจทางการทั้งเพจทางการและไม่ทางการเนาะให้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารของการเปิดรับสมัครนะคะ เพจแรกเลยเนาะเป็นเพจนี้ การรับสมัครบุคคลเข้ารับราชการในกองทัพอากาศนะคะสำหรับใครที่อยากสอบทหารอากาศ หรือสอบเข้ากองทัพอากาศนะคะ ให้ติดตามข้อมูลจากเพจนี้เลยเนาะ เวลามีการเปิดสอบหรือเปิดรับสมัครนะคะ ทางเพจจะ แจ้งข้อมูลข่าวสารหรือจะอัปเดตข้อมูลให้เราทราบนะคะ อันนี้เป็นเพจทางการนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเพจของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะสำหรับใคร ที่ อยากจะสอบเข้ากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ก็ติดตามเพจนี้ไว้เลยเนาะ เพจที่ 3 ก็คือเพจกรมยุทธศึกษาทหารบกนะคะสำหรับใครที่อยากสอบเข้าทหารบกเนาะให้ติดตามที่เพจกรมยุทธศึกษาทหารบกได้เลยนะคะ เพจต่อไปเป็นเพจของกองทัพเรือนะคะสำหรับใครที่อยากสอบเข้ากองทัพเรือนะคะ ให้ติดตามเพจนี้ไว้เลยเนาะ อันนี้เพิ่มเติมเป็นของตำรวจนะคะสำหรับน้องๆหรือพี่ๆน้องๆท่านใดต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารการสอบตำรวจนะคะ ให้ไปติดตามที่เพจกองการสอบตามรูปนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นเพจนี้เนาะ เพจนี้คือเพจข่าวเปิดสอบทหารทุกเหล่าทัพนะคะ เพจนี้ไม่ใช่เพจทางการนะคะ พี่อุ้ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเพจนี้เนาะ แต่ว่าเพจนี้จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารค่อนข้างไวมากๆ ซึ่งพี่อุ้ยก็ติดตามเพจนี้อยู่นะคะ นี่นะเป็นเพจข่าวเปิดสอบทหารทุกเหล่าทัพนะคะ สุดท้ายอ๋อยังเหลืออีกอันนึงสำหรับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ อันนี้พี่อุ้ยไม่ได้ยกมาเนาะ สุดท้ายนี่เลย อันนี้เพจพี่อุ้ยเองนะคะ อาจจะอัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพจที่พี่อุ้ยนำมาฝากเนาะสำหรับใครที่ ต้องการจะสอบทหารหรือว่าอยาก จะทราบข้อมูลว่าเขาเปิดรับสมัครช่วงไหน เขาเปิดสอบเมื่อไหร่นะคะ ให้เข้าไปติดตามเพจเหล่านี้ไว้เลยเนาะเดี๋ยวพี่อุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็เข้ากดตามลิงก์ไปได้เลยนะ โอเคนะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้พี่อุ้ยตอบคำถามเกี่ยวกับสอบทหารอะไรก็เม้นไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อุ้ยจะรีบมาตอบคำถามให้ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย